สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Review เกม XSHOT จีนนะครับ ก็พบกับแอดไปร์ท ซัพพอร์ดนะครับ ก็เห็นแชทมันเท่ๆดีก็เลยจะมา Review ให้ดูนะครับ ว่าแชทเป็นยังไง ก่อนแรกแชทแรกก่อนเลยนะครับ เต็มที่ 24 คน โอเค ก็เลยสร้างไว้ 24 คนนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟจีนนี่จะ lag หน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับอัดคลิปนะ มัน lag ด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟไทย ดูครับ ดูระหว่างแชทครับ เก้าอี้เลื่อนออกมานะครับ เก้าอี้เลื่อนนะครับ โต๊ะตรงนี้ไม่มีนะครับ จะมีเสียงเพลงด้วย นี่ครับ ตรงนี้ก็เอาโต๊ะออกให้กว้างกว่าเดิมนะครับ ไม่มีติดนะครับ เนื่องจากมันติดครับได้นะดูข้างบนกันครับ โอ้โห เย็ดแม่กว้างซะ ดูครับ ใครยืนบังประตูไม่ต้องเลย แม่งเดินผ่านไม่ได้สบายสบายเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ย นายเราทำอะไรแฟนเราอ่ะ <laughs> มาดูตรงนู้นด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะมีนี่ครับ จูชูชางจู จูดาไม่จมูนะมีจมูกะแมงกะมู เสียงเพลงเสียงเพลงครับ ไอ้ตัวนี้แต่ก่อนจะเป็นโต๊ะใช่ไหมทำขยายแบบ โต๊ะไปอยู่ตรงนี้นี่หว่า ไอ้ตรงขายเบียร์ เฮ้ย คืออะไรเนี่ย คลิกได้ไหม ไม่ได้ ว้าว นี่เลย นี่เลย เยอะ น่ารักอ่ะ เหมือนตัวผมในเกมเลย ชอบชุดนี้มากเลย ต้องมองเกงในซะหน่อยแล้ว มองเกงในก่อน <laughs> เดี๋ยวดู นี่ดูเสร็จแล้วนะครับ มี เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน อ๋อ ขยายใหม่เหมือนเดิม ใหญ่กว่า มันกว่า นี่ก็ออกมาแนวเดิม อันนี้ก็เป็นแพลวแนวเดิมนะ มันไม่ติดนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกแชทหนึ่งนะครับ แต่คลิปหลุดไปกระทันหันขออภัยด้วยนะครับ นี่แชทใหม่เลยนะครับ ไม่เหมือนใคร ถ้าคลิปหลุดไปกระทันหันเดี๋ยว ขอดูนะครับ เดี๋ยวต่อคลิปให้ นี่ ดูแชทมัน นี่กว้างมากลางว่ากว้างว่ะ ดูเลย ดู ดู เล่นน้ำได้ด้วย คุณนอนได้ปะวะ นอนตอนไหนวะเนี่ย นอนในน้ำ โอ้เย็นจุงเบย เย่ โอ้ซากุระ โอ้มีลุงด้วยนะครับ ก็ที่จะบอกนะครับ ก็นี่ครับ ขึ้นไปบนนี้ได้ แล้วก็จะมี บอกอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกันนะ ขาสะพาน ไป ก็คือเราแบบว่า เรานั่งบนขอนไม้ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ กดคลิกไป คลิกซ้าย มันก็จะไปนั่งเห็นไหมครับ เท่ป่ะ ตรงไหนเป็นขอนไม้ก็นั่งได้หมดอะครับ คลิกซ้ายเข้าไป มันก็จะไปนั่ง แต่ถ้าเป็นแบบโต๊ะแบบนี้ โต๊ะนะมันนั่งไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นโต๊ะนั่งไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นขอนไม้ครับ ที่นั่งได้ นี่ขอนไม้ ได้นั่งได้ทุกขอนไม้ตรงนี้ ตรงนี้ก็นี้ก็ได้ครับ นั่งไม่ได้ ไม่ได้ ถ้านั่งมันจะขึ้นมาแบบนี้ เราจะลงก็กด spacebar วันนี้ได้ไหม ได้เหมือนกัน ชั้นนี้เสร็จแล้ว ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ทอดได้ปะวะ หายไป2คน แม่เจ็ด ซื้อได้ไหมอ่ะ อยากเอาอ่ะ จะเอาอ่ะ ต้องเติมด้วยหรอ มันต้องเติมอ่ะ ไม่เอา โถ ไม่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่มีก็ Review ไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ Review ให้ไม่ได้ ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ได้ดูของสักนิดนึง ถ้าคลิปหลุดไปเลยก็หลุดไปเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากอัดชัดนะ เพราะถ้าชัดไปมันจะแบบ เพราะเนื้อที่คอมผมมันน้อย นี่ครับ ขวานแบบใหม่ มีดใหม่ โอ้ตัวมันเลื่อนแบบนี้ ไม่เอา ไม่เลื่อนดู ใช่ไหม ดูของแบบนี้ดีกว่า นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย โจร นี่แหวนคือแหวนอะไรนะ ไม่รู้นะ น่าจะแหวนแต่งงานเวล3นะครับ ก็คือมันจะมีเวล2ก็คือต้องเก็บใจทบเวล10ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเวล3นะ ไม่แน่ใจ ชุด เซต ดูเซตกัน ของไทยอยู่ชิ้นนี้ใช่ไหม นี่ครับชุดนี้แล้ว น่ารักป่ะ น่ารักป่ะ น่ารักดีนะ อันนี้คืออะไรวะ ฮะ ท่าทางเหรอ นี่ โปรโมชั่นเติมของเขา ธนู ควายหลัง มาเล็ดแดง ตอนนี้เซิร์ฟไทยเพิ่งถึงตอนนี้ตรงนี้ใช่ไหมเพิ่งถึงอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เพิ่งอยู่แค่นี้เอง ไอ้แค่เงินนี่ถาวรเลยนะ ใช้ SP นะครับ SP เนี่ยซื้อ ถาวรเลย ผมซื้อมาถาวร เนี่ย ถาวรเลยมันไม่มีอ่ะ มันไม่เกี่ยวถาวรเลย180,000ถาวรนี่ก็ถาวร หนึ่งเอง ถาวร ซื้อใส่ ดีอะ ดีนะ ถาวร นี่ก็ถาวร ฮ่าฮ่า M4 มันมีอยู่แล้วซื้อมาทำไมวะเนี่ย ทำลายทิ้ง ไอ้แม่เจ็ด ไหนวะ นี่คือโอ้ยอะไรอ่ะ AI เหรอ เอ้ย AI ด่านอะไรวะเนี่ยงง ไหนเฟีย เฟียแบบนี้เหรอ คืออะไรอ่ะเฟียแบบเนี้ย สร้างได้ไหม อ๋อ เย็ด คนไม่พอ หรือว่าไม่มีไอเทมไม่รู้นะ น่าจะไม่มีไอเทมอ๋อจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมกลับเซิร์ฟไทยละ ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพจด้วยครับ500ไลค์ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แจกโค้ดนะครับ ผมจะโพสต์ลงในเพจนะครับ ผมจะแจ้งเตือนก่อนวันหนึ่งแล้วผมจะอีกวันหนึ่งผมจะโพสต์ลงในเพจแล้วต้องแยกเอานะครับไม่มีนะครับว่า เวลาไงอ่ะเดี๋ยวผมจะโพสต์ที่โพสต์บอกเอานะครับไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะครับแต่ฝากแชร์ด้วยนะครับเพจ500ไลค์ก่อนที่เดือนมิถุนาครับ ครับ โอเคครับ